เพราะฉะนั้นแล้วเศรษฐกิจถดถอยอเมริกาเศรษฐกิจถดถอยแน่นอน เมื่อถดถอยแล้วการสั่งซื้อสินค้าก็จะถดถอยตาม เมื่อการสั่งซื้อสินค้าถดถอยตาม การส่งออกก็จะต้องลดลง ธนาคารพัฒนาเอเชียเพิ่งจะออกความเห็นมาว่าเศรษฐกิจไทยโตไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ และยังด่ารัฐบาลทางอ้อม ว่ารัฐบาลชาติชั่วสัตว์นรกนี้ นี่ผมพูดเองนะวงเล็บ ไม่ได้มีนโยบายไม่ได้มีการกระทำใดๆทั้งสิ้นเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ มันทำอยู่อย่างเดียว ขอกูผ่านงบประมาณเพื่อที่จะไปกินเปอร์เซ็นต์งบประมาณหนึ่งล้านแปดแสนล้านบาทมันคิดอยู่แค่นี้ มันไม่ได้คิดถึงพ่อแม่พี่น้องหรอก ขอสร้างโครงการและกินเปอร์เซ็นต์และที่ดิ้นรนอยู่ทุกวันนี้ที่จะเสนอนายกใหม่ก็เพื่ออะไร ก็เพื่อทำมาหารับประทานกับงบประมาณแผ่นดินต่อไป ผมเสนออย่างนี้ ผมรู้ว่าข้อเสนอผม นักการเงินที่เรียนจบเมืองนอก จะหัวเราะเยาะผม แต่ก็ไม่ใช่เพราะไอ้พวกคุณเหรอที่เรียนการเงินจบเมืองนอกถึงทำให้ชาติฉิบหายมาจนทุกวันนี้ ฟังผมสักนิดหนึ่ง วันนี้ไม่ใช่วันเวลาของการมาภูมิอกภูมิใจ ว่าเดี๋ยวฝรั่งมันจะว่าเรา พี่น้องแคร์ฝรั่งไหมฝรั่งมันให้เรากินหรือเปล่า เวลาเราขี้เรายังต้องขี้ในบ้านเราเลยใช่ไหมมันไม่เคยเปิดบ้านมันให้เราไปนั่งขี้ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเราจะไปแคร์มันทำไม เมื่อไม่แคร์แล้ว สิ่งแรก ถ้ารัฐบาลทำเป็น ซึ่งไอ้รัฐบาลบ้านี่มันทำไม่เป็น เพราะรัฐบาลนี้มันเป็นรัฐบาลที่มีกิเลส เต็มตัวเต็มใจ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องปิดประเทศทางการเงินพี่น้อง ปิดยังไงพี่น้อง ต้องบอกเลย บอกว่าจากนี้ไป เงินบาทจะไม่ออกนอกประเทศ ใครมีเงินบาทอยู่ในประเทศให้เวลาเจ็ดวันมาแลกคืน ให้เวลาเจ็ดวันมาแลกคืน พ้นเจ็ดวันไปแล้วไม่รับแลกคืน หลังจากนั้นแล้ว ใครจะกู้เงินต่างประเทศต้องกู้ผ่านธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทยจะเป็นผู้อนุมัติไม่ใช่ซีซัวอยากกู้ก็ไปกู้เอาดอลลาร์เข้ามา ทำเช่นนี้เพื่ออะไร เพื่อปิดประตูไม่ให้มีการเก็งกำไรค่าเงินบาทที่กำลังจะมาถึงเข้าใจยังพี่น้อง เราเจ็บมาแล้วครั้งหนึ่งเราอย่าหลวมตัวเจ็บอีก เอ้ยไม่ได้คุณสนธิ เดี๋ยวฝรั่งมันจะว่าเราเราไม่ทันสมัย ช่างมารดามันสิ เราเอาลูกหลานเราอยู่รอดก่อนใช่ไหม เราเอาคนไทยอยู่รอดก่อน เราเอาประเทศไทยอยู่รอดก่อน เดี๋ยวไม่มีคนมาลงทุนมาอยากส่งเงินก็ส่งผ่านธนาคารชาติมาสิ ใช่ไม่ใช่ ส่งผ่านธนาคารชาติมาโอ้ยเดี๋ยวไม่มีคนมา ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ไอ้ตลาดหลักทรัพย์ไม่ต้องมาลงทุนก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นตลาดการพนันอยู่แล้ว เลแมนบราเธอร์สเจ๊งไป AIG กำลังจะเจ๊ง ผมถามคำสิสถานการณ์แบบนี้แม้แต่ บริษัทอย่างปตท.จะขายหุ้นกู้ออกไปยังขายแทบไม่ออกเลยพี่น้องเอาเงินที่ไหนมา เราต้องรักชาติรักบ้านรักเมืองที่สำคัญที่สุด เราต้องรักประชาชนของเราก่อน นั่นคือสิ่งแรก ต้องปิดประตู สิ่งที่สอง ที่ต้องทำ ต้องส่งเสริมให้การค้าในประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยให้เขาอยู่ได้และให้เขาเจริญเติบโตได้ผู้ประกอบการหาเช้ากินค่ำที่เขาหาเช้ากินค่ำมาตามที่ต่างๆเป็นเวลาห้าปีหกปีคนพวกนี้ควรจะมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปใช้ทรัพยากรทางการเงินเพื่อสนับสนุนจากรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวมาเป็นห้องแถวขายก๋วยเตี๋ยวจากแผงขายผลไม้มาเป็นเช่าห้องขายผลไม้ได้ใช่ไหมใช่พี่น้อง ตรงนี้แหละ มันจะก่อให้เกิดเศรษฐกิจที่หมุนไปการเงินที่หมุนไปแล้วมันจะทวีคูณไปเรื่อยๆแล้วทุกคนมีงานทำขายข้าวขายของได้ธุรกิจเล็กๆน้อยๆมันเกิดขึ้นทั่วประเทศไทยลูกหลานเราเรียนจบไม่มีงานทำมันก็สามารถจะทำมาหากินเล็กๆน้อยๆของมันได้เช่นกันใช่ไหมใช่พี่น้อง แล้วในที่สุดแล้ว เศรษฐกิจอันนี้มันก็ค่อยๆก้าวไปสู่เศรษฐกิจที่ยั่งยืน สิ่งที่สองที่ต้องรีบทำทันทีจริงๆสิ่งที่สองคือสิ่ง สิ่งแรกคือการปิดประตูเรื่องให้เงินบาทไม่ลอยตัวสิ่งที่สอง ไม่ใช่เรื่องให้คนชนชั้นกลางมีสิทธิ์กู้เงินได้มากขึ้นอันนั้นเป็นที่สามที่สอง ต้องยุติล้มโครงการการใช้เงินทั้งสิ้น ล้มไปเลย ล้มไปเลย ไอ้รถเมล์บ้า สี่พัน คันเนี่ย ประชาชนไม่ได้ประโยชน์หรอก ไอ้นักการเมืองได้ค่าคอมมิชชั่น แทนที่จะเป็นโครงการสร้างถนนแสนเจ็ดหมื่นล้าน รถเมล์สี่พันคัน สร้างรัฐสภาใหม่ ต้องกำหนดไปเลย จากนี้ไปเป็นระยะเวลาสองปี จะไม่มีการสร้างอาคารถาวรอีกต่อไปไม่ว่าหน่วยงานใดก็ตาม ให้ใช้อาคารเก่า อาคารเก่าเก่าก็ซ่อม ไม่พอก็ขยายไป อยู่กันอย่างสบายๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีความใหม่ ไม่เสียหาย ไม่มีอะไรอับอายขายหน้า ถ้าเราไม่มีตึกสูงๆ แล้วก็มีแก้วเต็มตึก ไม่มีอะไรเสียหาย ตึกแถวยังได้เลย ตึกแถวไหนว่างๆก็ไปอยู่สิ ใช่ป่ะพี่น้อง มันต้องรู้จัก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อเราไม่ใช้งบประมาณ ไอ้ล้านแปดแสนล้านงบประมาณที่จะต้องตั้งเอาไว้ผูกพันหลายปี ก็จะลดไปอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องลดไป สามแสนหกหมื่น ล้าน งบประมาณก็ลดลงเหลือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท จาก หนึ่งล้านสี่หมื่น หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นล้านบาท ลดจาก หนึ่งล้านแปดแสนล้านบาท สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเบาตัวในเรื่องของเงินผูกพัน รัฐบาลไม่ต้องไปกู้เงินมา เพื่อมาชดเชยงบประมาณ เมื่อรัฐบาลไม่ต้องกู้เงินมาเพื่อไปชดเชยงบประมาณ ค่าใช้จ่ายในเรื่องดอกเบี้ยที่ต้องไปจ่ายเงินที่กู้เพื่อมาชดเชยงบประมาณ ก็จะเหลือ แล้วเงินก้อนนั้นไปไหนล่ะพี่น้อง เพิ่มปัญญาการศึกษาให้คนได้เรียนรู้มากขึ้น เพิ่มความเป็นอยู่ให้คนอยู่สบายขึ้น เพิ่มสาธารณสุขให้คนสามารถจะ สามสิบ บาทรักษาได้ทุกโรคโดยที่มีมากกว่าพาราเซตามอล เข้าใจอย่างพี่น้อง เมื่อประเทศได้ทั้งประเทศแล้ว ประชาชนได้ทั้งประเทศใช่ไหม เหมือนท่านพุทธทาสพูดว่าไงอะ ประชาธิปไตยคือความ